เขามาสุข่ามาขเนาะมือนก็มางานล่างขาวขาในรายการได้สยามในขนาะมือ้ก็เป็นวันที่สิบหรือปีชองเอ็ดนข่าวมือใ้ข่าวมาให้งานข่าวในวินาทีเขาปัดๆนขนาวปัดทีข่าวมือนผมยาวข่าวเ่าเดี๋ยววินาทีเขาพูดมือในเขาวเลย้อมูลข่าวมาในคนในปืนตีวัดทุ่งเมืองยอในข่าแล้ที่บเพอริดตามข่าวข่าวเขาจะไลยหู้ว่าวัดทุ่งเมืองยอตุ่งวิ่งและสิ่วในขนามือในปวดหอมือปนมา วงในนีั้นานข่าวเลยและเลยให้งานข่าวกว่าเยอะว่าควาทุงมืออยู่ในมันมีจุ้มยิบกองเก่าเจ้าคืนหนับในข่าวบัได้เป็นชึกเกล้ากัางซึกขีดชึกค้างเคียงอีซึกเก้ากั้งเอ็มเอ็นดีเออีในข่าวชึกละแข่งอีอีและดังชึกร้อยเทียนอีีนข่าวเอสพีพีเอชเอในข่าวมันเป็นชึกไตเอาข่าสิ ตรงหนึ่งอยู่ในปัตมุงยอยในนะครับเยาวกมือใน,ในครันบนอเป็นปังตึกกันนอตั้งสึกเกาก้างเลยตั้งชืกกง้เกาก้างเอีมเอีนดีในขะในการยื้อชึกมันตีลอยกล้องมูไผ่ตกเมึงยอตุงวิ่งลาซิลไผ่ตกมึงยอในยานไก่มึงยอหมอกสามลักมีเตอร์นอ สามลักนะครับ hmm. มึงมือหอยกองมูในขณะมันนี่มันขึ้นมือมึงหอยเสียมือมือกึดอยู่ในวัดอันตีถึงมือหอยในขณะวัดนั้นมันไม่มีหอยกองมูหีือเขาเดินนี่ว่าแผนที่แผนมีปุ่งพางห้างมีปุ่งมันในขณะห้างแผ่นลิ้นในขณะย้อนน้ำข่าห้างแผ่นลิ้นนั้นเสบียงนองเขาได้บอกใจว่าหอยกองมูนี่มันไม่มีหอยกองมูอันก่อนได้ถึงมึงหอในี่ในขณะ คิมลอยกองมูเลยมันมีวันก้นจำจำจำวันก้นก็จำเต้ก็เพราะว่าจำก็จำอยู่นะครับเป็นวันหลวงมนเลยครับวันหลวงมน์พราะพูดหลวงมนเมื่อก่อนเดี๋ยวเมื่อถึงเมืองยอเหครับในวงการวันหลวงมนเลยและเมืองยอเนี่ยซึกเก้าก้างเอ็มยันตีอในการยื้อซึกมันหนึ่งลอยกองมูนห็นกับเนาะในวงการหลวงมนในเมืองยอเหครับเนาะมื่อไหนครับเลยขามาผักวินาเขาจรงไหนนะครับ อ่าก็การลองลู่ตายหมัดเจ็บได้อัน,นได้เข่าขบด้ขู่จอมนะครับเมื่อไหร่มันมีข่าวมาจางไหนน่ครับอ่าข่าวกว่อนที่เอามาให้งานหรือี่น้องเขาให้ในฮับขู่จอมนะครับอ่าว่าตีละเป็นตีหลายกันะครับเมือยใหในมันจุ่มยึบกองกลางโกนนำหน้าเป็นหลายจุ่มกล่อมหูก,ก็การมันใจวิง่งอย่าวิ่งลงนะครับเป็นเมืองเล็กๆเ,กเกมืองอ่อนง่ายนะครับมันเป็นตังมันจะตัง กาผ่านนะครับเนาะมันจึงว่ามันปุมมือรังมือหยดในมืนตังตึกขวารังมันหวังมือเกียรติตังตึกตังตันนะครับเนาะมันมือตังมือจ่อโกะวาวัดตังในเด่นเพราะมีผผอใครหูจักกะหูในขณะแต่ว่าเขาก็ออกมาห่างเห็นดินมันนี่ป้าบินดาเขานะคในขณะอะไรครับพูดกันว่าเมื่อไรเออเขาย้ำอ่าอันชึกเก้ากังอ่ากว่าการยื้อชึกมันหรือลอยโกงมือในวงกลางบ้านหลวงมนเณี ดูในเมืองยอหนิครับเนาะวงกลางในหมอกเป็ดมองคืนถึงเกาม้อสูงกองในเย็นกว่านะครับก้อยกาชึ่งมันตัวถึงเม you. hmm ือเหลียวได้ชึ่งมันต้องมีอยู่หนึ่งร้อยนั่นนะครับเนาะก้อยกาอัปยศเกาค่างในกว่าเป็นเลยถอยออกกว่ายันเพื่อว่าเฮ็ดจึงคือกวามพูดว่าเรื่งมันนำหนาฮืออันนั้นก็เขาก็ใครมายื้อหลอกมันหลายๆมันก็ต้องนึ่งเลยอัปยศเอาเย็นกว่านะครับเนาะก็เพื่อว่าเมือเหลียวก้นในปุ่นตีก็ตือว่า อากดในพื้นที่ปทุมเมืองยอวะตึกมีอยู่ซึ่งมันตึกมีอยู่ที่เก่าหนูเยกองหมูไก้อยกาเส้นกองแถมแตกแยวนี่ค่ะเนาะวันนั้นแตกไปเมือกลางเจ้าสิก็อําแตกแทงแล้วอยกซึ่งมันได้ตึกอยู่ที่เก่าอยู่นี่ค่ะเนาะอําหัวมือผูกคือขึ้นในหือนี่ค่เนาะที่เป็นปักี่กันแทงขาวกับหูเหมือนกันนี่ค่เนาะ ในวันเมื่อไหรก็ข่าวก็มีข่าวงามมาให้งานนี่ี่น้องเขาพัดพัดข้างในนะครับเนาะเขาจะว่ามีปังตึกสังแทงนี่ก็ให้พี่น้องเขาติดตามเลยจอมด้วยข่าวค้าเขาในะคะรับเนาะตั้งผิดปุ๊บหลีดทูบนี่ครับข่าวดี๋ยวมาให้ง,งานข่าววันนี้วิน้องเขาแทงในะครับเนาะในชุมข้า